ตอนนี้แค่เห็นอ่ำ อัมรินทร์นิติพลนะคะและลูกน้ำพาเมล่าเบลเดนยืนคู่กันค่ะก็เป็นภาพที่มีเสียงแล้วนะคะเสียงที่ว่าคือเสียงฟาดฝีปากกันจากละครสายรักสายเลือดที่กลายเป็นมีมไปทั่วโซเชียลมีเดียแล้วค่ะหลายสื่อเนี่ยก็ยกให้อ่ำลูกน้ำเป็นคู่จิ้นวัยเก่านะคะแต่ว่าพี่อ่ำกับพี่ลูกน้ำเนี่ยขอร้องว่าอย่าใช้คำว่าคู่จิ้นเลยให้ใช้คำว่าคู่จุนดีกว่าจุนเนี่ยมาจากคำว่าจุนจานนะคะตามบทบาทการแสดงที่ทั้งสองรับส่งกันในละครถูกใจคนดูค่ะ จากกระแสนิยมนะคะทำให้วันนี้พี่อ่ำพี่ลูกน้ำเนี่ยมีงานอีเวนต์คู่ออกงานด้วยกันถือว่าเป็นงานอีเวนต์โชว์ตัวแรกๆค่ะในวัย ห้าสิบ บวกแต่ว่าจากประสบการณ์ที่ผ่านมานะคะคู่นี้เขารู้ดีว่ากระแสมีขึ้นมีลงก็อยากจะเก็บความทรงจำช่วงที่ได้รับการตอบรับจากแฟนๆอย่างดีแบบนี้ไว้นานๆค่ะ
ตอนนั้นไม่คิดอะไรเลยนอกจาก
เราไม่คิดว่าเขาจะตัดออกด้วย
หน้างาน นอกจากหน้างานเล่นไปก่อน
ได้ไปก่อน
ทำไปก่อนเต็มที่ไปก่อนอะไร
เขาไม่คัดเราก็เล่นไปเรื่อย
ก่อนก่อนหน้าที่จะเล่นละครด้วยกันสนิทกันไหมคะถึงกล้าเล่นกล้าพูดอะไรแบบเนี้ยพี่นาง
ก็ก็รู้จักกันตั้งแต่สมัยพี่ลูกน้ำมาทำงานที่แกรมมี่อะครับ
อ๋อ
แล้วก็เจอกัน
เราเลยกล้าเล่นเพราะว่าคิดว่าไม่โกรธแน่นอน
ก็ไม่ไม่แน่ใจครับผม <laughs> ก็ก็ก็เล่นไปก่อนก็โกรธไม่โกรธเอ้ยนี่เราโอ้ยนี่นี่ตบเลยตบเลย
เรารู้สึกไหมว่าด่ากันจนได้ดีนี่มีงานอีเวนต์ออกจ้างรัวๆเลย
ใช่ใช่ โหถ้ารู้อย่างนี้ผมด่ายัน ขุดโคตรเง่าสักหลาดมาด่าเลยครับเนี่ย เอาหน้า ถามถึงก่อนนะ
แฟนๆ ค่ะเวลาเจอหน้าคู่นี้ก็ขอให้อัดคลิปปะทะฝีปากปะทะคารมกันหน่อยนะคะกลายเป็นคอนเทนต์บนโซเชียลค่ะแต่ว่าการด่าด้วยถ้อยคำและประโยคแรงๆพี่อ่ำเนี่ยในฐานะนักแสดงก็ห่วงเหมือนกันนะคะเข้าใจว่าโลกเปิดกว้างแล้วเพราะว่าถ้าหากเป็นเมื่อก่อนค่ะประโยคแบบนี้เนี่ยอาจจะไม่สามารถออกอากาศได้แต่ว่ายุคนี้ค่ะทำได้แต่ว่าพี่อ่ำก็อยากจะให้น้องๆเยาวชนที่ผ่านมาเจอคลิปไวรัลต่างๆในละครนะคะขอให้เข้าใจว่าอันนี้เป็นเรื่องของอรรถรสในการแสดงเท่านั้นค่ะ
ถ้าเรื่องของการเข้าสังคมครับก็คงจะต้อง มีความสุภาพกันอยู่แล้วในชีวิตจริงเวลาเราเข้าไปสังคมอย่างติดต่องานทำงานหรืออะไรนะฮะในสังคมมันต้องมันต้องมีความสุภาพเป็นพื้นฐานอยู่แล้วแต่ถ้าเวลาอยู่กับเพื่อนแสดงอารมณ์ ใกล้ชิดกันสนิทสนมจะมีแบบคำอะไรก็ได้แต่ก็อาจจะต้องจำกัดพื้นที่ในสถานที่หน่อยว่าสมควรใช้กันในสถานที่นั้นไหมแต่ถ้าเป็นสถานที่ปิดกับเพื่อนอะไรเงี้ยเต็มที่กันได้เลยแต่ถ้าเกิดสถานที่ที่แบบว่าเป็นอยู่กับสาธารณะก็คงจะต้องแบบ โอเค เบานิดก็ได้หรือว่าควบคุมอะไรได้หน่อยเพราะว่าเรายังอยู่ในสังคมซึ่งในสังคมนี้ก็อยากให้มีความเป็นมาตรฐานในการเป็นอยู่ที่เป็นกลางๆกันอยู่ครับ
แต่ผลงานการแสดงชิ้นนี้นะคะ ถือเป็นผลงานที่ประสบความสำเร็จที่สุดในรอบ สิบ ปีของพี่อ่ำเลยละค่ะ เป็นเรื่องที่เจ้าตัวก็รอมานาน เพราะว่าหลายปีที่รับงานแสดงก็หวังจะมีสักเรื่องที่กระแสแรง เพราะว่าพี่อ่ำก็อยากประสบความสำเร็จในด้านการแสดงให้ลูกสาวค่ะ น้องแอลลี่อชิรยานิติพลได้เห็น เพราะว่าจริงๆแล้วนะคะ ตลอดช่วงที่ลูกสาวเติบโตมาเนี่ยรับรู้แหละว่าคุณพ่อเป็นนักแสดงก็จริง แต่น้องแอลลี่ยังไม่รู้ว่าพ่ออ่ำเนี่ยดังแค่ไหน แล้วก็แสดงละครเก่งด้วยหรือเปล่า เพราะว่าหลายปีที่ผ่านมาอาจจะยังไม่มีผลงานการแสดงไหนที่พุ่งแรงเหมือนในอดีตค่ะ
อ่ามันก็อยากจะประสบความสำเร็จให้ลูกเห็นนะครับผมซึ่งซึ่งตอนเด็กๆลูกก็ยังไม่ทันเราดูเพชรตัดเพชรเล่นเพชรตัดเพชรอะไรเงี้ยเล่นซามไวกับไอ้โจกอะไรเงี้ยก็ยังไม่รู้ว่าพ่อเป็นนักแสดงประเภทไหนวะอะไรเงี้ย อะไรเงี้ยซึ่งพอตอพอลูกโตมานิดนึงก็ไปเล่นเจ็ดประจันบานเล่นอีจี้เล่นอีเห็ดสดซึ่งเป็นเป็นภาพยนตร์ที่ไม่อยากให้ลูกดูอะไรเงี้ย ก็ก็เลยอ่ามันก็ ไม่รู้ลูกเขาจะรู้สึกกับเราไงแต่เราก็อยากอยากจะประสบความสำเร็จให้ลูกดูอะไรอย่างเงี้ย คือผู้ชาย
พี่อ่ำบอกว่าตลอด แปด ปีนะคะ ที่รับงานแสดงต่อเนื่องทุกเรื่องเล่นสุดไม่กักค่ะ เพราะว่าหวังมาตลอดว่ามีวันนี้นะคะ จะมีวันนี้ที่ลูกสาวน้องแอลลี่มองคุณพ่ออย่างภาคภูมิใจค่ะ
ก็เชิญเข้าไปข้างในหาห้องทำเองแล้ว